สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์บทความอีกบทความหนึ่งที่เกี่ยวกับบุคลิกภาพแบบ INFJ ค่ะ จะไม่ย้อนไปพูดรายละเอียดแล้วนะคะ เพราะว่าใครที่ศึกษา เอ็ม บี ที ไอ มาก็จะทราบพอสมควรอยู่แล้วนะคะ บทความนี้ เขียนถึง INFJ ว่าเป็นพวกจิตวิญญาณโบราณนะคะ หลายคนจะพบคุณค่าของการดำดิ่งสู่พลังในโลกภายในแล้วก็ความหยั่งรู้ตั้งแต่เด็กๆ ก็คือใช้โหมดของ Introvert Intuition ตั้งแต่เด็กๆนั่นเองนะคะ และพวกเขาก็จะเชื่อมั่นวางใจ ในความรู้สึกปิ๊งแวบของตัวเองนะคะ และแม้แต่ตอนที่เป็นเด็กหรือว่าวัยรุ่นก็จะสามารถเป็นที่ปรึกษาโดยเฉพาะทางจิตใจให้กับคนรอบตัวได้มากเลย พวกเขามีแนวโน้มที่จะมีความสุข แล้วก็รู้สึกมีความสุขเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ที่สุด เวลาที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผ่านความหยั่งรู้ของตนเองนะคะ คนพวกนี้นะคะจะมีความหยั่งรู้ภายในสูงมากๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีอะไรแบบเพี้ยนเพี้ยนหลุดหลุดๆนะคะ เกี่ยวกับภาษา ของโลกภายนอกนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงจะเคยมีเพื่อนหรือว่าเคยเห็นคนที่มีบุคลิกแบบว่า รู้สึกปรัชญาหรือว่าจิตวิญญาณมากๆเลยนะคะ โอ้โห พูดอะไรเป็นกวีงดงามลึกซึ้ง แต่เสร็จปุ๊บก็เดินชนกำแพงหรือว่าหาของตัวเองไม่เจอ หรือว่ามีอะไรโกโก้อะค่ะเกี่ยวกับวัตถุภายนอก เพราะว่าคนพวกนี้ค่ะพลังงานเขาจะ ดิ่งเข้าสู่โลกภายในในจิตใจมากกว่าวัตถุที่ดำรงอยู่ในโลกภายนอกนะคะ ก็เลยจะมีอาการโกโก้เยอะนะคะ INFJ หลายคนจะรู้สึกแปลกแยกในโลกนี้ค่ะ บางคนก็จะรู้สึกเหมือนกับ เฮ้ย เรามาจากที่ไกลโพ้น มาจากดาวดวงอื่นอะไรอย่างนี้ หรือว่ารู้สึกไม่ fit in รู้สึกไม่ belong นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็โหยหาความสัมพันธ์กับมนุษย์รอบข้างมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะชอบ ชาร์จพลังงานด้วยการอยู่คนเดียวก็ตาม INFJ บางคนก็จะ report นะคะ มีการบอกกล่าวว่าเขารู้สึกเดจาวูตลอดเวลา คือรู้สึกเหมือนกับว่าเคยทำอะไรมาแล้ว เห็นอะไรมาแล้วในอดีตนะคะ คือเหมือนกับเห็น เห็นสถานที่นี้รู้สึกเหมือนตัวเองเคยมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณหลุดออกจากร่าง ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้ INFJ กับ ไอ เอ็น ที เจ จะคล้ายๆกัน ก็คือจะมีประสบการณ์กับโลก แล้วก็ร่างกายอะค่ะ ค่อนข้างแตกต่างจากคนบุคลิกภาพอื่นๆนะคะ ซึ่งทำให้ชาว INFJ หลายคน ก็มักจะตั้งตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆว่า เฮ้ย ฉันเพี้ยนหรือเปล่า